แนวทางการรักษานิ่วในถุงน้ำดีและนิ่วในท่อน้ำดีในครั้งเดียวโดยเทคโนโลยีการส่องกล้องและผ่าตัดผ่านกล้องแผลเล็ก โรคนิ่วในถุงน้ำดีเป็นโรคในระบบทางเดินอาหารที่สามารถเกิดขึ้นได้และมีอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตหากไม่รีบรักษา ส่วนใหญ่มักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายโดยพบได้ตั้งแต่อายุ 30-50 ปีอาจพบอาการที่น่าสงสัยได้แก่ท้องอืดแน่นท้องอาหารไม่ย่อยปวดใต้ลิ้นปี่หรือชายโครงขวาพบอาการตัวเหลืองตาเหลืองถ้ามีนิ่วในถุงน้ำดีไหลตกลงไปที่ท่อน้ำดีจะเกิดภาวะท่อน้ำดีอุดตัน โดยในผู้สูงอายุมักพบภาวะนี้เพิ่มขึ้นปัจจุบันการตรวจวินิจฉัยด้วยการส่องกล้องตรวจท่อทางเดินน้ำดีและท่อตับอ่อนร่วมกับการผ่าตัดผ่านกล้องเพื่อรักษานิ่วในท่อน้ำดีและนิ่วในถุงน้ำดีโดยให้การรักษาร่วมกันในครั้งเดียวซึ่งมีข้อดีหลายอย่างได้แก่ ลดความเสี่ยงและจำนวนครั้งของวิสัญญีในการดมยาสลบ ระยะเวลาฟื้นตัวสั้นลงกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เร็วขึ้น ลดระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลรวมทั้งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล พันเอกรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทันอิงคกุลศัลยแพทย์ด้านผ่าตัดผ่านกล้องโรคตับตับอ่อนและทางเดินน้ำดีศูนย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลกรุงเทพกล่าวว่านิ่วในถุงน้ำดีเป็นโรคในระบบทางเดินน้ำดีที่พบได้บ่อยโดยนิ่วเกิดจากการตกตะกอนของหินปูนหรือคอเลสเตอรอลในน้ำดี อุบัติการของคนไข้ที่มีนิ่วในถุงน้ำดีสามารถตรวจพบนิ่วในท่อน้ำดีแบบที่ไม่มีอาการร่วมด้วยได้ถึง 6-12% แต่ถ้าอายุมากกว่า 60 ปีอาจพบภาวะนี้เพิ่มสูงขึ้น 20-25% อาการของโรคนิ่วในถุงน้ำดีในระยะเริ่มต้นอาจไม่ค่อยแสดงอาการมากนักในกลุ่มที่มีอาการคนไข้จะมาพบแพทย์ด้วยอาการท้องอืดแน่นท้องปวดใต้ลิ้นปี่หรือชายโครงด้านขวาแต่หากมีถุงน้ำดีติดเชื้อคนไข้จะมีอาการปวดท้องใต้ชายโครงขวาคลื่นไส้อาเจียนมีไข้สูงหากก้อนนิ่วนั้นตกลงไปที่ท่อน้ำดีอาจเกิดภาวะท่อน้ำดีอุดตันและมีอาการดีซ่านตัวเหลืองตาเหลืองหรือภาวะท่อน้ำดีอักเสบเฉียบพลันในบางครั้งนิ่วที่ท่อน้ำดีอาจเป็นสาเหตุของการเกิดตับอ่อนอักเสบเฉียบพลันกลุ่มที่มีอาการแสดงมักจะมีอาการปวดท้องหลังทานอาหารประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงโดยมีอาการจุกเสียดแน่นท้องบริเวณใต้ชายโครงขวาถึงลิ้นปี่บางครั้งอาจมีอาการปวดรุนแรงจนผู้ป่วยทนไม่ไหวต้องไปโรงพยาบาลเพื่อฉีดยาแก้ปวดทั้งนี้อาการอาจทุเลาลงได้ถ้านิ่วที่อุดตันบริเวณทางออกของถุงน้ำดีไหลกลับไปอยู่ในถุงน้ำดีโดยคนไข้จะมีอาการปกติในเวลาต่อมาซึ่งอาการดังกล่าวจะเป็นอาการเตือนของนิ่วในถุงน้ำดีและหากมีอาการปวดท้องลักษณะนี้หลายครั้งอาจเป็นสาเหตุของภาวะถุงน้ำดีอักเสบเรื้อรังแต่หากนิ่วอุดตันต่อเนื่องนานกว่า 24 ชั่วโมงจะทำให้เกิดภาวะถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันซึ่งสาเหตุของโรคถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันส่วนใหญ่เกิดจากภาวะนิ่วหรือตะกอนของถุงน้ำดีไปอุดตันทางออกถุงน้ำดีจนทำให้เกิดการติดเชื้อและอักเสบกรณีที่นิ่วตกลงไปในท่อน้ำดีอาจทำให้เกิดภาวะท่อน้ำดีติดเชื้อหรือตับอ่อนอักเสบเฉียบพลันได้ และถ้าอาการอักเสบและติดเชื้อรุนแรง อาจเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งร้ายแรงถึงเสียชีวิตได้ค่ะ นายแพทย์อรุณสิริปุล อายุรแพทย์ด้านการส่องกล้องเพื่อการรักษา ศูนย์โรคทางเดินอาหารโรงพยาบาลกรุงเทพกล่าวเพิ่มเติมค่ะว่า ในปัจจุบันนี้การตรวจวินิจฉัยนิ่วในท่อน้ำดี แพทย์อาจใช้วิธีส่องกล้องอัลตราซาวด์ผ่านระบบทางเดินอาหาร หรือ EUS คือการส่องกล้องตรวจระบบทางเดินอาหาร โดยใช้คลื่นเสียงความถี่สูง บริเวณส่วนปลายของกล้อง ช่วยให้แพทย์สามารถมองเห็นรอยโรคที่อยู่ลึกลงไปใต้ชั้นผิวหนัง กระเพาะ และลำไส้ รวมถึงมองเห็นอวัยวะอื่น ๆ ที่การส่องกล้องแบบปกติไม่เห็น เช่น ก้อนในตับ นิ่วในท่อน้ำดี นิ่วในถุงน้ำดี ก้อนในตับอ่อน เป็นต้น กรณีที่พบก้อนขณะตรวจวินิจฉัย แพทย์ยังสามารถตรวจด้วยการใช้กล้องอัลตราซาวด์ไกด์เจาะลงไปตรวจชิ้นเนื้อด้วยเข็มแบบเรียลไทม์เพื่อให้ได้ความแม่นยำในการเก็บชิ้นเนื้อส่องตรวจหาเซลล์ความผิดปกติ หลังจากส่งตรวจชิ้นเนื้อ ซึ่งอาจใช้เวลารอผลประมาณ 3-5 วัน นอกจากนี้ยังมีการส่องกล้องอีกแบบหนึ่งที่ถูกนำมาใช้เพื่อรักษาโรคที่เกี่ยวกับระบบท่อน้ำดีและตับอ่อน คือการส่องกล้องตรวจหาท่อน้ำดีและท่อตับอ่อน หรือ ERCP เป็นการส่องกล้องตรวจท่อทางเดินน้ำดีแบบ ERCP ซึ่งมีข้อบ่งชี้หลักๆ คือ รักษาภาวะท่อน้ำดีอุดตัน หรือภาวะดีซ่าน เช่น นิ่วในท่อน้ำดี หรือก้อนในท่อน้ำดี หรือรอบๆท่อน้ำดีอุดตัน กรณีที่พบนิ่วอุดตันในท่อน้ำดี แพทย์จะทำการรักษาโดยใช้บอลลูน หรือตะกร้อลวดขนาดเล็ก เกี่ยวเอานิ่วออกจากท่อน้ำดี แต่หากพบว่าก้อนกดเบียดท่อน้ำดี รักษาโดยการตัดชิ้นเนื้อบริเวณก้อนเพื่อส่งตรวจ และใส่ท่อระบายน้ำดี เพื่อลดอาการตัวเหลืองตาเหลือง ทางนี้ภาวะแทรกซ้อนที่อาจพบได้จากการส่องกล้องท่อน้ำดีก็คือ ภาวะตับอ่อนอักเสบภายหลังการส่องกล้อง เนื่องจากท่อตับอ่อนอยู่แนบชิดกับรูเปิดของท่อน้ำดี อาจเกิดการระคายเคือง ซึ่งภาวะนี้อาจเกิดขึ้นได้ประมาณ 3-5% แต่โดยส่วนใหญ่มักเป็นตับอ่อนอักเสบแบบไม่รุนแรง อาการมักจะดีขึ้นภายใน 1-2 วัน ด้วยการงดน้ำ อาหาร และให้น้ำเกลือ ให้ยาแก้ปวด ฉะนั้น ภายหลังส่องกล้อง ERCP แพทย์จะแนะนำให้ผู้ป่วยพักที่โรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการหลังทำหัตถการอย่างน้อย 1 คืน การเตรียมตัวเพื่อส่องกล้อง EUS และ ERCP จะเหมือนการเตรียมตัวเพื่อส่องกระเพาะอาหาร กล่าวคือ งดน้ำและอาหาร 6-8 ชั่วโมง งดยาละลายลิ่มเลือด 3-5 วัน แล้วแต่ชนิดของยา กรณีผู้ป่วยมีโรคประจำตัวที่สำคัญเกี่ยวกับปอดหรือหัวใจ ควรแจ้งให้แพทย์ทราบล่วงหน้า และปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินความฟิตของร่างกายก่อนส่องกล้องต่อไป พันเอกรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทันกล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการนิ่วในถุงน้ำดีและมีนิ่วในท่อน้ำดีร่วมด้วยหรือในบางรายที่มีความซับซ้อนของโรคเช่นเป็นโรคตับอ่อนอักเสบเฉียบพลันมีภาวะเหลืองหรือโรคท่อน้ำดีอักเสบเฉียบพลันและตรวจพบมีนิ่วในถุงน้ำดีร่วมด้วยแพทย์อาจแนะนำให้รักษาด้วยการส่องกล้องตรวจท่อทางเดินน้ำดีและท่อตับอ่อนร่วมกับการผ่าตัดถุงน้ำดีผ่านกล้องแบบแผลเล็กพร้อมกันในการรักษาครั้งเดียวถ้ามีข้อบ่งชี้ที่เหมาะสมโดยการผ่าตัดถุงน้ำดีผ่านกล้องเป็นการใช้เทคโนโลยีผ่าตัดแบบแผลเล็ก Advanced MIS ที่มีความคมชัดสูงผ่านกล้องแบบ 4K หรือ HD โดยแพทย์สามารถเห็นภาพถุงน้ำดีท่อน้ำดีและอวัยวะต่างๆชัดเจนยิ่งขึ้นส่งผลให้การผ่าตัดมีความแม่นยำหลังผ่าตัดแผลมีขนาดเล็กเจ็บน้อยลดโอกาสการติดเชื้อและช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวไวหลังผ่าตัดนอกจากทีมศัลยแพทย์ด้านการผ่าตัดผ่านกล้องและทีมอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารในการดูแลผู้ป่วยแล้วยังมีทีมแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเภสัชกรนักกำหนดอาหารร่วมกันวางแผนของการรักษาในผู้ป่วยแต่ละรายทั้งนี้เพื่อช่วยประเมินและเตรียมความพร้อมของผู้ป่วยรวมไปถึงให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวและให้การรักษาฟื้นฟูภายหลังการผ่าตัดเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยพักฟื้นและฟื้นตัวได้ดีเช่นการเลือกทานชนิดอาหารที่เหมาะสมการรักษาภาวะนิ่วในท่อน้ำดีและนิ่วในถุงน้ำดีพร้อมกันโดยการส่องกล้องทางเดินน้ำดี การผ่าตัดถุงน้ำดีผ่านกล้องช่วยลดภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นหากเว้นระยะในการรักษาเช่นการเกิดภาวะท่อน้ำดีอุดตันหรือท่อน้ำดีอักเสบซ้ำซ้อนในระหว่างรอการผ่าตัดการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการนิ่วในถุงน้ำดีและมีนิ่วในท่อน้ำดีร่วมกันในครั้งเดียวช่วยให้คนไข้ไม่ต้องผ่านกระบวนการวางยาสลบหลายครั้งนับเป็นการรักษาที่ปลอดภัยและมีโอกาสในการรักษานิ่วที่ถุงน้ำดีและนิ่วในท่อน้ำดีสำเร็จยิ่งขึ้นลดระยะเวลาการนอนในโรงพยาบาลสั้นลงและช่วยให้การฟื้นตัวเร็วขึ้นผู้ป่วยอาจลุกเดินได้ภายใน 4-6 ชั่วโมงหลังผ่าตัดรวมทั้งอัตราการเกิดโรคตับอ่อนอักเสบและภาวะแทรกซ้อนอื่นๆลดลงหลังการรักษาเมื่อเปรียบเทียบกับการรักษาแบบเว้นระยะทั้งนี้การป้องกันโรคนิ่วในถุงน้ำดีสามารถทำได้โดยการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงผู้ป่วยควรลดอาหารประเภทของทอดของมันเน้นการรับประทานผักและปลามากขึ้นเพื่อให้ห่างไกลจากอาการท้องอืดอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญก็คือการผ่าตัดผ่านกล้องเพื่อรักษานิ่วในถุงน้ำดีควรเข้ารับการดูแลโดยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและทีมสหสาขาที่มีประสบการณ์เพื่อให้ผลของการรักษาเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ที่สำคัญหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีและสังเกตความผิดปกติของร่างกายหากมีความผิดปกติที่น่าสงสัยควรรีบพบแพทย์ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้เพราะอาจรุนแรงหรือเกิดโรคร้ายแทรกซ้อนขึ้นได้ในอนาคตขอบคุณข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลกรุงเทพฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ